สินเสมอกันคบกันจึงเงียบเงีคบกับคนแบบใดก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นเส้นผึ่งมั่นกับบ่เคยชวนแมงวันไปตอมดอกไม้แมงวันกับบ่เคยชวนผึ่งไปกินน้ำหวานเส้นกันถ้าเจ้าอยู่กับคนใจกว้างเจ้าก็จะมีสังคมร้ายเขินถ้าเจ้าอยู่กับคนหนักปรากเจ้าก็จะมีความหูถ้าเจ้าอยู่กับคนใจบุญเจ้าก็จะมีเมตตาถ้าเจ้าอยู่กับคนกาหาญเจ้าก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแก่งถ้าเจ้าอยู่กับคนเบิ่งโลกในแง่ดี เจ้าก็สิมีความสุขถ้าสิ้นว่เสมอกันอยู่ห่วมกันบ่ไดต้องพวกเดียวกันเว้าเรื่องเดียวกันาเว้าจาเว้าจาเรื่องเดียวกันถึงจะอยู่ห่วมกันได้เฮ็ดในเรื่องที่มักคือกันเว้าในเรื่องที่มักคือกันเฮาสนิทิเสื่อกับผู้ใดนั่นแปลว่าเฮาจะกลายเป็นคนแบบนั้นแมงวันมันไม่ได้ชวนกันไปกินน้ำหวานและเคซ่อนดอกไม้ดอกแต่มันชวนกันไปกินแต่ของเนนาเียเสียเพราะฉะนั้นแล้วให้เจ้าเลือกเอา เจ้าอยากเป็นเผิ่งหรืออยากเป็นแมงวันอยู่ที่ตัวของเจ้าเลือกคอเจริญพร